ตามหาเจ้าของมงกุฎมิสแกรนด์มุกดาหาร 2024
1 ปีละแล้วก็
ชาลอตนะคะเป็นนักกิจกรรมที่เป็น non-binary ค่ะ
ค่ะ น้องๆเคยเห็นขบวน Pride Parade ใช่ไหมคะ คุณเห็นด้วยหรือไม่กับบุคคลข้ามเพศหรือ transgender
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่า คือ แต่ละคนอ่ะเขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจในตัวเองว่าจะเป็นเพศไหนจะทำอะไร
คุกคามทางเพศพลอยไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ
จริงๆ อันเนี้ยเขาเรียกว่าภาวะการหน่วงของการตอบคำถาม
นี้ก็สามารถที่จะทำได้แต่แค่ทำตามกฎกติกาเองที่เขาตั้งไว้ตั้งแต่
ก็กิจกรรมที่ Pride Bangkok นำมาให้กับผู้เข้าประกวดได้ ร่วมกันร่วมสนุกกันในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นประเด็นที่หลาย ๆ อย่างถูกพูดถึงในสังคม ในเรื่องของความเท่าเทียมและสิทธิมนุษยชนค่ะ เราก็ได้ความรู้ใหม่ ๆ ได้ศัพท์ใหม่ ๆ ที่เราจะสามารถนำไปต่อยอด สามารถนำไปแบบศึกษาเพิ่มได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือเราจะต้องใช้เป็นความรู้ของเรา แล้วก็อาจจะโดนถามใน การประกวดรอบ final มิสแกรนด์มุกดาหารก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่า เอาไปประกวดตอนรอบเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ด้วยก็ได้ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เข็มกลัดมาด้วย เราก็เลยแบบดีใจจังเลย เพราะว่าเราตอนเราตอบเราก็ตอบแบบจริงจังจริงใจแล้วก็ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวแบบว่ามันผิดหรือมันถูกอะไรเลย
กลุ่มที่ห้าหนูขอ คู่กับพี่แจ็คกี้ค่ะ
อืม
เราอะพูดไม่ต้องเยอะก็คือรายละเอียดก็คือพูดแค่ว่าด้านหน้าก็คือพูดไปด้วยมอง
มูแบบมีสไตล์หาสไตล์ก่อน สไตล์นี้เลยสไตล์แบบมีสไตล์ความเป็นตัวเองแต่ว่า แล้วลองบวกกันสินค้า ลองบวกกับได้ ว่ามันเขาน่าจะ
รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อนำไปสมทบทุนนะคะ การสร้าง
เอาแบบกระชับนะเพราะว่าได้แค่ประมาณ2-3
หมดเวลาครับสตาร์ท
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอ Tachaya เหรียญเมี่ยงคำกุเวนาคาค่ะ
และที่สำคัญเขายังช่วยปัดเป่าความโชคร้ายต่างๆแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ
199 บาทเท่านั้นค่ะเรียกได้ว่ามูอย่างมีสไตล์ by Tachaya ค่ะ สายมูห้ามพลาดนะคะ อยากรวยอยากดังอยากปังต้องนี่เลยกุเวนาคานะคะจาก Tachaya ค่ะ
โอ ปิงปองคาถา มหา รวยรวย
เฮงเฮงเฮง
ปังปังปัง
ปุริเย่สืบไป
สวัสดีค่ะ ปุกกี้ณัฐลินี ปักศรีผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์มุกดาหารค่ะ
ครับผมสำหรับ mission สุดท้ายในวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้จะบอกว่าเป็นอะไรที่ปลดปล่อยมาก เพราะว่าเป็นแบบ ไม่เคยแบบว่าคือทั้งกรรมการที่พูดว่าวันนี้ได้ทำ mission ไปแล้วแบบเราเหมือนแบบได้ปลดปล่อยได้แบบเหมือนแสดงความเป็นตัวเองออกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนทำท่าตลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกมันโล่งไปหมดเลย แล้วก็ชอบในกิจกรรมนี้นะคะ เพราะมันสร้างสรรค์แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรา create สามารถจินตนาการสร้างสรรค์ความคิดต่างๆของเราใส่ในลงไปในนั้นได้ค่ะ
กุเวนาคา เหรียญอะไรนะคะกุเวนาคา วันนี้เรามีถึง3สีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีม่วง
คือเอาจริงๆอ่ะทุกคนจะคิดว่ากี้เป็นคนเรียบร้อยมาก แต่ความจริงคือไม่ใช่คนเรียบร้อยเลยจะเป็นคนแบบเสียงดังแล้วก็เฮฮาอะไรแบบนี้มาก ซึ่งก่อนที่จะเข้ามาประกวดนะคะเพื่อนก็ยังบอกอยู่เลยว่าเนี่ยอย่าไปเสียงดังใส่คนอื่นนะเดี๋ยวเขาจะตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบพอเข้ากองอะไรเงี้ยทั้งกรรมการทั้งเพื่อนๆก็จะบอกว่าเราเรียบร้อยมากเราซึ่งเราแบบว่าเฮ้ย แบบเอาวะวันนี้ไหนๆก็แบบหลังจากที่มันโดนตอนเมื่อเช้ามาเราก็แบบเราเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็แบบ เราก็จะได้ไม่มาเสียใจทีหลังว่าเวอร์ชันเราที่ดีที่สุดมันแบบมันยังไม่ได้แสดงออกไปนะทุกคนยังไม่เห็นในตัวตนของเราเลยเราแบบต้องแสดงให้เห็นในวันนี้ให้ได้อะไรเงี้ยค่ะใช่
เราได้ทำบุญร่วมบุญด้วยนะคะ กับโครงการอุทยานพระใหญ่ วัดถ้ำ เขา ชะอางขออภัยค่ะ เทปสะดุดสักครู่นะคะ
สำหรับกอกกี้ใน part ที่เราได้มาทำการขายของที่เป็นเกี่ยวกับความเชื่อหรือว่ามูเตลูใช่ไหมคะ คือโดยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบมูอยู่แล้วด้วยประมาณนึง เราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าจับทางได้ง่าย เราคิดว่า เราควรจะ present อะไรออกไปให้แบบแตกต่างและน่าสนใจ วันนี้ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีเลยค่ะ แล้วก็แบบเป็นตัวของตัวเองได้โชว์ความสามารถที่ตัวเองมี ก็คือแบบทำให้กรรมการเห็น วันนี้ก็เลยได้ ชนะเลิศในแคมเปญนี้ค่ะ
Tachaya ได้แก่ กอกี้ครับ กอกี้ต้องเลือกไข่มุกหนึ่งเม็ด เพื่อมาติดเข้าของตัวเอง กอกี้จะเลือก ของใครครับ
สำหรับเรื่องการที่แบบว่าตอนแรกเนี่ยเราว่าเราตกใจแล้วนะ เพราะว่าเราไม่ได้มุก เพราะปกติคนที่จะชนะ mission เนี่ยก็จะได้มุกกลับมาติดเพิ่มใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยก็คือเขาบอกว่ารอบเนี้ยเราจะไม่ได้ไข่มุก แต่เราอะต้องเลือกของเพื่อนคนใดคนหนึ่งมาติดเป็นของเรา ซึ่งนะตอนนั้นกอกี้ก็คิดว่า <laughs> กอกี้เลือกไม่ได้เพราะว่าทุกคนก็คือทำเต็มที่มากๆจริงๆ แล้วเราคิดว่าทุกคนก็มีความพยายามเท่าๆกันหมด แต่เพียงแค่ว่า สำหรับบางคนก็อาจจะไม่ได้ถนัดด้านนี้อาจจะถนัดในด้านอื่นๆมากกว่า แต่เราก็เห็นถึงความพยายามของทุกคน เราก็เลยคิดว่า โอกาสตรงนี้ค่ะมันไม่ควรมีใครที่จะต้องแบบเสียตรงนี้ไป แล้วตัวเราเนี่ยก็มีเกราะป้องกันของเราอยู่ เราก็เลยใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ เราก็เลยเลือกที่จะแบบสลัดเข็มกลัดออก ซึ่งตรงเนี้ยของกอกี้อ่ะไข่มุกมันก็ยังอยู่ของเพื่อนทุกคนก็ยังอยู่ มันก็เลยคิดว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่ากอกี้เลือกไข่มุกของเพื่อนไม่ได้จริงๆ
หนูไม่เลือกได้ไหมคะ
คุณมีเข็มกลัดอีกหนึ่งอันคือเข็มกลัดของผู้พิทักษ์ ถ้าเกิดคุณไม่ใช้คุณก็ใช้ในการ ทำลายตัวเอง ก็คือยอมเสียสละเข็มกลัด บางกอกไพรด์ต่อไป
กอกี้เลือกที่จะ ถอดเข็มกลัดนี้ออกค่ะ
แล้วคิดว่าใน EP ต่อไปเนี่ยตัวเองไม่กลัวเหรอครับว่าไข่มุกของตัวเองเนี่ยจะหายไป
สำหรับ EP ต่อๆไปคือกอกี้ก็ต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่งด้วยที่ตัดสินใจแบบนี้ ก็คือ เราก็ต้องแบบ รู้รอบด้าน รู้ให้ลึกรู้ให้จริง ไม่ว่าจะเป็นทักษะในเรื่องใดๆก็ตามที่เราจะต้องไปใช้ต่อยอดตอนวัน final ของมิสแกรนด์มุกดาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายเรื่อง business ที่บอสตามหาด้วยใช่ไหมคะ ทักษะที่เราต้องมีก็คือเรื่องของการร้องเพลงที่ปีนี้ก็คือมิสแกรนด์ชู T-Pop มากๆเลย แล้วแบบไหนจะเรื่อง part การเดิน การเรียนแต่งหน้าต่างๆ ก็คือกอกี้คิดว่ากอกี้เอาอยู่ค่ะ แล้วก็ไข่มุกนี้จะไม่มีวันหายไปจากอกของกอกี้แน่นอน
คนหนึ่งเขาฉันดีกับฉัน จะทิ้งเขาลงได้ไง Some people want diamond ring, some just want everything.
ขอฝากเป็นแรงเชียร์เป็นกำลังใจให้กับ 13 เทรนนีนะคะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์มุกดาหารปี 2024 ค่ะ ให้สาวๆนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะ ให้จนถึงวันที่แบบสำเร็จไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ